ชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2568 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มุ่งมั่นความสำเร็จ แต่ก็ยังไม่ได้ดั่งใจในทุกเรื่องนะครับ เริ่มจากการที่ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาเป็นต้นไปเนี้ยเรื่องจุกจิกจู้จี้กวนใจในเรื่องของลูกหลานบริวารก่อนหน้านี้จะมีทางออกที่คลี่คลายที่ดีขึ้นหลัง 6 ธันวาคมต้นไป ปัญหาที่เราแก้ก่อนหน้านี้เห็นผลแล้ว มันสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีเบาใจเป็นแนวทางที่ดีในเดือนนี้นะครับดีขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของความคิดความอ่านของเรา ในเรื่องของการงานเป็นช่วงที่ดีครับได้รับการช่วยเหลืออย่างดีตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปเลยดาวเดินไปปกติแล้ว แล้วในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเอื่อยไม่มีไฟเดือนนี้จะกลับมาลุยเริ่มต้นมีความสุขกับงานมากขึ้นประสบความสำเร็จมีงานที่ออกมาเป็นผลงานอย่างเด่นชัดนั้นเดือนธันวาคมนี้เรื่องงานสบายใจได้ครับ ในส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายที่หมดกับไปกับลูกหลานเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจำเป็นที่ต้องให้ต้องพัฒนาหรือหมดกับลูกน้องบริวาร ในเดือนที่ผ่านมาปลายเดือนนี้หลังวันที่22ธันวาคมเบาลงอย่างแน่นอนมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายได้อย่างยาวๆจนถึงข้ามปีหน้ากันเลยในเรื่องของการเงิน เรามาดูต่อนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักเป็นยังไงกันบ้าง คู่ครองคนรักนะครับก็จะหมดปัญหาในเรื่องการที่ไม่เข้าใจกันที่ผ่านมาแต่ที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะไม่รุนแรงอะไรแต่เดือนนี้เขาเรียกว่าชื่นมื่นมากขึ้นหลังวันที่22ธันวาจะเข้าใจกันจะเดินจูงมือกันจับมือกันส่วนคนโสดนะครับจะมีคนที่ดูสูงวัยกว่าเข้ามาแต่ให้ระวังนิดนึงครับว่าคนสูงวัยกว่าที่เข้ามานั้น เขามีคู่แล้วหรือยังเขามีเจ้าของแล้วหรือยังจับตาดูดีๆนะครับก่อนจะตกลงปรงใจนะครับสำหรับชาวคนโสดนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ เราจะกังวลเรื่องของความป่วยใจซะมากกว่าตั้งแต่วันที่7ธันวาในเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราไม่ต้องกังวลใจเรื่องตัวเราครับแต่ต้องระวังคู่ของเราแฟนของเรานะครับ อาจจะมีการเจ็บช่องท้องปวดช่องท้องได้จากการกินเคี้ยวอาหารที่ไม่ค่อยได้ย่อยดังนั้นก็ฝากดูแลแฟนเราในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้มากกว่านะครับสรุปชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นของความสำเร็จอย่าหยุดนิ่งครับป่วยกายป่วยใจเมื่อข่าวเดือนที่แล้วเดือนนี้ต้องมาลุยกันต่อแล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ